สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายป๋องกับควาญเอกนะครับผม วันนี้เราก็มา ดูวิถีชีวิต มาดูวิธีการอยู่ของเรานะครับผม พี่ป๋องก็อยู่ตรงนี้นะครับผม เจ้าทองนะครับด้านล่างนะครับผม เจ้าทองนี่ขุด เอาสาย ยางรถผูกนะครับผม อยู่ตรงนี้5 เชือก ก็มีเจ้านบนะ เจ้านบ เจ้านบมากับเดือนชะมากับน้ำเพชรแล้วก็ แก้วตานู่นอยู่ตรงนู้น นู่นนะครับเป็นพี่แม็ก แก้วตาน้ำเพชรนะผม ปองก็อยู่ตรงนี้ ก็วันนี้เป็นวันที่ต้องซ้อมวันที่2ซ้อมตอนเช้านะครับ เดี๋ยวสักพักเราก็แก้ช้างไปอาบแล้วนะครับผม ลุงทองก็ได้ หญ้าจากแม่ FC นะครับผม ก็มี ของพี่เจเจแม่ปุ๊นะครับขอนแก่นนะมอบ หญ้ามอบกล้วย ให้กลุ่มเรานะผม นี่เมื่อกี้ให้กล้วยไปแล้ว ก็กล้วยยังกินไม่หมด ดู กินหญ้าสนุกปากเลยนะครับ ก็เราอยู่ที่นี่ถึงวันที่19นะครับ ถึงที่19ดูเดิน ถ้าไล่จากการเดินหน้ามางานช้างนี้ได้เดินกลับตะกลางได้แล้วนะครับผม เดินเยอะเหลือเกิน ตื่นสนามนะครับ ตื่นสนามเจ้าทอง งาก็เพิ่งหักไปนั่น ปลายงาหักนี่นะครับแต่ให้เจ้า อุ่นเอาไปเล่นไม่รู้มันเอาไว้คืนยัง เอา โอ้นี่เฮ้ย นี่นะครับงาเจ้าทอง ที่หักไปครับ ปลายงาด้านซ้ายนะครับ นี่ปลายงาด้านซ้ายฝั่งนี้นะผม สวยสวยนะครับสวย ชิ้นไม่ใหญ่ก็ประมาณ หนึ่งแล้วกันครับ แทงต้นไม้นะเจ้าทองซน แต่ไม่ได้แทงที่นี่นะแทงที่ตะกลาง พี่หนุ่มเล่นน้ำหน่อยเดี๋ยวดูพี่หนุ่มเล่นน้ำ พี่หนุ่มก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับผม ลงแช่น้ำแต่เช้าเลยนะครับผม ลงแช่น้ำแต่เช้าเลยนะพี่หนุ่ม <coughs> ตอนแรกเจ้าทองผูกตรงนี้นะครับแล้วทีนี้ มันดิ้นไม่หยุดนะครับเลยก็ต้องผูกให้พี่ป๋องนะครับผม ผมชอบเล่นน้ำนะครับตั้งแต่อยู่กับพี่เชษฐ์แล้วนะครับผม เป็นช้างที่ผิวหนังดีนะครับผม ไม่ลุกมาให้เห็นหน้าเห็นตาสักทีเนี่ย เดี๋ยวปลิงเกาะนะหนุ่ม ปลิงไม่รู้มีว่า สระนี้คลองนี้นะผม ลุกละ ลุกหรือเล่น โอ้โหดูเล่นดิ ตูดตุ๊บป่อง นี่ลุก แทงดิน มุดคงไม่รู้ว่ามีคนมาถ่ายนะ ถ้ารู้คงหันมา เล่นกล้องแล้วนะครับเจ้าหนุ่ม พลางตัวพรึบ นี่ หันมาแล้ว พี่หนุ่มปีนี้ไม่ได้รับฉากนะครับ ไม่ได้รับฉากใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ติดมีงานแห่นะครับผม ป๋องของเราโน่นยืนกินหญ้าข้างบนสบายๆชิวๆนะครับผม กับเจ้าถุงทอง ถุงทองก็เดินไปเดินมา เดินเป็น 10 กิโล 20 โลนะครับ วันวันหนึ่ง เดี๋ยวอีกสักพักเราก็พาไปซ้อมนะครับ 8 โมง วันนี้มีคิวซ้อมนะครับ พรุ่งนี้ก็ซ้อมใหญ่ วันศุกร์ก็โต๊ะจีนนะครับผม วันเสาร์อาทิตย์ก็แสดงจริงนะครับผม ก็มีด้วยกัน 3-4 วันนี้นะครับผม แต่เอามาก่อนเพื่อให้ช้างได้ซ้อมให้รู้ว่า ตัวนู้นฉากนู้น ตัวนี้ฉากนี่นะครับ เวลาเดินเข้าเดินออกสนามมันจะได้ไม่งงนะครับผม แก้วตามาแล้ว แก้วตา แก้วตามาอยู่กับพี่นพแล้วนะครับ อยู่พี่นพ พี่นพรอน้อง แสงมันจ้าซะทีเดียวเลย มาแล้ว มาแล้ว เห็นกันแล้วร้องเลยนะครับ สองพี่น้อง ตระกูลสินทรัพย์ นี่ อันนี้มาห่างจากแม่เพชร แม่เพชรก็ดิ้นอยู่นู่นนะครับผม ตัวเล็ก ปีนี้เหมือนไม่ค่อยตื่น ตื่นไหมพี่รุนเมื่อวาน
เมื่อวานตื่นอยู่ แต่ว่าแม่เพชรมันนิ่ง
ตื่น แม่เพชร แม่เพชรเอาอยู่นะครับ
แม่เพชรเอาอยู่ แม่เพชรมัน
ถ้าแม่ฉายเอาไม่อยู่นะครับผม ดูเขาได้เจอกันนะครับ สองพี่น้อง ก็อยู่ด้วยกันก็รักกันเหมือนพี่เหมือนน้องติดกันนะครับ ดูดิ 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 ดู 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 ย้อนแสงนี่ เออ ตรงนี้ โอเค เราได้นำสมาชิกในก๊วนของเราแล้วนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ